แว่นอ่านหนังสือไม่ต้องใช้เลนส์ที่มีค่าสายตาอีกต่อไป คุณเชื่อไหม แว่นตาอัจฉริยะที่
ก็ผ่านแล้วนะครับ สัปดาห์ที่7นะครับ ผ่านไป เหลืออีก3 สัปดาห์นะครับ
สัปดาห์หน้าก็สัปดาห์ที่8หรือเปล่า
เหลืออีก3 สัปดาห์
8 9ไอ้นี่
ไปถึงเดือนนะครับ ก็จะจบหลักสูตรแล้วนะครับ ก็ดีใจนะครับดีใจ ก็สำหรับการเรียนก็
ยายแกไปเปลี่ยนแก๊สมา
อยู่ใน เกณฑ์ดีนะครับปานกลางถึงดีนะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่าจะ
แก๊สมันแพงยาย 190นะยาย
ออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็ทำให้เต็มที่นะครับทำให้เต็มที่ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเอ็มก็มาอัปเดตเรื่อยๆนะวันละคลิปฝาก กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันนะครับ ไปเจอกันที่จำปาดงนะครับ3 อาทิตย์เจอกันนะครับ3 อาทิตย์เจอกันแน่นอนที่จำปาดงนะครับผม ก็จะ
แกไปเปลี่ยนกันไหนมายายแก๊สน่ะยาย
ขึ้นมาพูดคุยทักทายกันวันละคลิป
ยาย
มันเต็มที่แล้วได้วันละคลิปนะครับมาลงช่วงนี้แหละช่วงค่ำๆนี่แหละ
บ้านยายมันจักบาทแก๊สน่ะ
เพราะว่าก็เรียนทั้งวันนะครับผม
เออ อาจจะ
เมื่อวานก็ไปเตะบอลนะครับไปแข่งกีฬาที่รามอินทรานะครับ
ต้นทุนมันสูงน้อยเออ
ศูนย์รักษาความปลอดภัย อัปเดตล่าสุดนะครับจาก MM9
ก็มีคำว่าพับ อันนี้อาจจะค้านความรู้สึกของนักแผนที่นิดนึง แผนที่เนี่ยถ้าไม่จำเป็นอย่าไปขีดอย่าไปเขียนอย่าไปพับ นะครับ มันเป็น แต่พับไป ที่ผ่านมาเรายังไม่เคย หรือถ้าจะเขียนทั้งหมดก็ต้องหาแผ่นมาลองแล้วเราก็เขียนบนแผ่นด้านใน แผ่น overlay นะครับ นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเลยได้แนะนำนะฮะ พับแบบนี้ไม่ได้อาจจะใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งหรือเปล่า นะครับห้ามพับเลยดีกว่าแต่มาพับอย่างนี้ได้ครับ ง่ายในการเก็บรักษาง่ายในการดู รายละเอียดแต่ละส่วนแต่ละตอนนะครับ นี่คือ การเก็บรักษา และการใช้นะครับ เขาบอกเวลาเราจะทำลายแผนที่นะถ้าจำเป็นต้องทำลายเช่นแผนที่เกิดความเสียหายฉีกขาด เราก็ไม่ใช่ว่าทิ้งถังขยะไปเลยเราก็ต้อง การเผา ตีขี้เถ้าให้ละเอียด หรือฝังดิน นะครับ นั่นคือขั้นตอนขั้นหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้เรายังไม่ต้องถึงขั้นทำลายแผนที่นะครับเรามาเรียนรู้เรื่องแผนที่ นี่ฮะแผนที่จะแบ่งออกเป็น2แบบ2ประเภทนะครับ เขาจะแบ่งแผนที่ตาม 1 มาตราส่วน 2 ตามชนิด มาตราส่วนและตามชนิด ผมจะเน้นเรื่องตามมาตราส่วน มันมีอะไรบ้าง นี่ครับ ดูจากตรงนี้นะฮะ แผนที่หรือสเกลเนี่ย มันจะมีมาตราส่วน แล้วก็ map distance กับ ground distance ก็คือระยะในแผนที่ส่วนด้วยระยะในภูมิประเทศ เป็นอัตรานะครับ ส่วนใหญ่แล้วมาตราส่วนจะต้องใช้คำว่า 1 ต่อ เช่นที่เราเห็นอยู่ในมือเนี่ย 1 ต่อ 50,000 ก็คือระยะในแผนที่ 1 หน่วย ส่วนด้วยระยะจริงในภูมิประเทศ 50,000 หน่วย หน่วยต้องเป็นหน่วยเดียวกัน เช่น 1 เซนต่อ 50,000 เซน เราวัดอะไรก็ช่างจากจุด A ไป B เนี่ย 2 เซนในแผนที่จะต้องเท่ากับอะไรครับ2คูณ50,000 เท่ากับ 100,000 เซนในภูมิประเทศเห็นไหมนั่นคือมาตราส่วน ทีนี้มาดูว่ามาตราส่วนมีอะไรบ้าง เล็กกลางใหญ่ ประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับ คือมาตราส่วนเล็กครับ มีขนาด 1 ต่อ 600,000 และเล็กกว่า ตรงนี้แหละครับที่เราจะอาจจะทำความเข้าใจต้องใช้ความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ แต่มาตราส่วนเล็กเนี่ยเขาใช้ประโยชน์ในการศึกษายุทธศาสตร์ คำว่ายุทธศาสตร์ในระดับสูง ยุทธศาสตร์กับยุทธวิธีนะครับ เป้าหมายคนละอย่าง แต่ของเราคือวิธีการเนี่ยคือต้องการผลเดียวกันนั่นเอง มาตราส่วนเล็กเนี่ยที่เห็นอยู่ในสไลด์ก็คือ 1 ต่อล้าน ที่แผนที่เราเคยทำนะครับ ที่กรมแผนที่เราเคยผลิตมา เป็นอัตราแจกจ่ายให้กับหน่วย เขาบอกไว้ก่อน 1 ต่อล้านแผนที่เคลื่อนที่เร็ว คำว่า 1 ต่อ 600,000 และเล็กกว่า คำว่าเล็กกว่าก็คือมาตราส่วนต่อไปเนี่ยตัวเลขจะต้องมากกว่า 600,000 เช่น 1 ต่อ 700,000 1 ต่อ 200,000 1 ต่อ 500,000 1 ต่อล้าน ทำไมเล็กกว่า คือเขาจะ หรือบางส่วนหายไป เพราะเราไม่สามารถลงได้ จะลงในข้อมูลที่สำคัญ เช่นแผนที่ที่เราเห็นอยู่เนี่ย 1 ต่อล้าน มันจะเป็นเส้นทาง เราจะเน้นคือข้อมูลเส้นทางต่างๆ โครงข่ายของเขา เราจะไม่เน้นกลุ่มบ้าน เราจะอาจจะลงแค่ก็คือเป็นอำเภอโรงพัก หรืออำเภอทุกอำเภอตามลายทางเท่านั้นเองนะครับ แม้แต่ลักษณะภูมิประเทศเส้นชั้นความสูงยังลงไม่ได้เลย ยังไม่รู้เลยว่าขึ้นเนินขึ้นเขาลงห้วยความสูงขนาดไหน แต่เรารู้แน่คือโครงข่ายนะครับ โครงข่ายของเส้นทางเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ1 ต่อล้าน แต่ตอนนี้แผนที่กรมแผนที่ไม่ได้ผลิตแล้ว แต่ยังหน่วยนอกคือพมก็ยังต้องเก็บรักษาไว้ตามกติรอครับ เพื่อรับการตรวจและเปลี่ยนแปลง ขอบคุณครับ ครับผมมีแว่นก็ต้องที่ตั้งสูงนิดนึง ครับมาตราส่วนกลางครับ มาตราส่วนกลางก็คือใหญ่กว่าเห็นไหมฮะมาละใหญ่กว่า1 ต่อ 600,000และเล็กกว่า1 ต่อ 75,000จำเลยครับเล็กกว่า คือตัวเลขต้องมาก ใหญ่กว่าตัวเลขต้องน้อยลงนะครับ ใหญ่กว่า 600,000ก็คือ1 ต่อ 500,000 1 ต่อ 400,000 1 ต่อ 200,000 200,000แต่เล็กกว่า1 ต่อ 75,000ก็คือ ไปถึง1 ต่อ 80,000นะครับ 80,000ประมาณนั้น แต่ไม่ถึง 75,000นั่นแหละคือเป็นแผนที่มาตราส่วน ที่เห็นอยู่ในสไลด์นี่นะครับ แผนที่ ตัวเนี้ย ที่กรมเรากรมแผนที่เรายังผลิตนะครับแต่จะผลิตตามอะไร การสนับขอรับการสนับสนุนหรือซื้อนั่นแหละ นะครับแผนที่เราเคยรับงบประมาณมาแล้วผลิตให้พม.ตอนนี้ไม่มีแล้ว ถ้าจะ รับการสนับสนุนเราต้องจ่ายตังค์ซื้อ นะครับ ซื้อ นี่ 250,000นะครับ จะมีจุดสังเกตนะครับจะมีจุดสังเกตคือ มันจะมีช่องตาราง ถ้าแนวตั้งก็เป็น4ช่องแนวนอนเป็น6ช่องคูณกันได้24แต่ละช่องนั้นคือ1 ต่อ 50,000 1 ระวาง1 ต่อ 50,000ที่อยู่ในมือของท่านนี่แหละ24ระวางถึงจะเป็น1 ต่อ 250,000 1ระวาง หน่วยของแผนที่เขาเรียกระวางนะครับ ระวางระวางระวางแต่ถ้าเป็นจำนวนระวางเดียวกันเนี่ยเป็นจำนวนหลายๆระวางมารวมกันปั๊บถึงเป็นแผ่น ระวาง A 20 แผ่น อะไรเราก็เป็น เนี่ยนี่คือความหมายนะครับใช้ทำอะไรครับ อันนี้ผมก็จะถามให้ ใช้วางแผนระดับยุทธศาสตร์การสนับสนุนการเคลื่อนพลของกองทหาร คือต้องนึกภาพว่าเวลาออกศึกเนี่ยแผนที่250,000เนี่ยเราจะทำเป็นบอร์ดขึ้นมา ให้นายทหารฝ่ายยุทธการหรือ ผบ นะครับ นั่งวิเคราะห์ ถ้าเป็น หลักสูตรของกรมเสนาธิการเขาจะมีแนวการโจมตีที่หมายหน้าอะไรพวกนี้นะฮะ เขาก็จะมีแนวเคลื่อนที่ของเขาว่าเขาจะวางเพราะว่าอะไรฮะมันครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างนะครับพื้นที่ได้กว้าง เสียงเยอะ ขออนุญาตครับ ติดคอ ก็ ขออนุญาตหัวหน้าช่วงบ่ายแนะนำทำความสะอาดไมค์นะครับ ปล่อยน้ำไหลติดเชื้อ ก็ ต่อนะครับ ตรงนี้เขาจะวางแผนเขาจะดูภาพรวมนะครับ ในระดับกองทัพกองพลเนี่ยระยะการวางแผนการเนี่ยเป็น 5.64 กิโลนะครับเป็น 50
แต่มันมีแต่มามันต่อไป